เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ศูนย์ติดตามสถานการณ์คณะรักษาความสงบแห่งชาติมีความคืบหน้าการสืบคดีเหตุระเบิดที่ราชประสงค์มานำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบโดยท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นผู้นำเสนอต่อไปขอเชิญครับ
ครับวันนี้นะครับตั้งแต่เวลาเช้าเจ้าหน้าที่ ตำรวจทหารได้สนธิกำลังกันเข้าทำการตรวจค้นตามเป้าหมายที่เราสงสัยแล้วก็มีข้อมูลจากการสืบสวนตลอดเวลาที่ทำงานหลังจากเหตุระเบิดมา ที่ หออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับในซอยเชื่อมสัมพันธ์สิบเอ็ด ซึ่งทราบมาว่ามีผู้ต้องสงสัยเข้าไปพักอาศัยซึ่ง น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิด ที่ราชประสงค์และที่สาทรนะครับผลการตรวจค้นก็พบชาย ซึ่งขณะนี้ ถูกจับกุม ในฐานะที่มี วัตถุระเบิด อยู่ในความครอบครองเป็นชายชาวต่างชาติอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับพร้อมของกลางซึ่งเป็นวัตถุระเบิด ชิ้นส่วนประกอบวัตถุระเบิดอันได้แก่ เป็น เชื้อ ฝักแคเวลานะครับฝักแคระเบิดโทษครับฝักแคระเบิด แล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็น ชิ้นส่วนที่เป็น ลูกปืนนะครับรถจักรยานยนต์แล้วก็แพ็คเป็นลักษณะเป็นแพ็คมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่อยู่ในแพ็คเพื่อสะดวกในการประกอบระเบิดนะครับ แล้วต่อไปจะเป็น โทษนะครับ เป็น ท่อ ซึ่งเป็นคอนเทนเนอร์สำหรับบรรจุระเบิด ท่อเหล็กแล้วก็มีฝาครอบท่อเหล็กนะครับ ส่วน ที่พบอีกอันหนึ่งก็คือ พาสปอร์ต ซึ่งเป็นพาสปอร์ต ของประเทศประเทศหนึ่งเป็นจำนวนมากนะครับ ขณะนี้ได้ถูกเจ้าหน้าที่ทหารจับกุมตัวแล้วก็นำไปควบคุมไว้นะครับซึ่งรายละเอียดในการ ตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดทั้งสองเหตุที่ทั้ง ราชประสงค์และที่สาทรนะครับเชื่อว่าเป็นคนร้ายในกลุ่มเดียวกัน สำหรับรายละเอียดจะนำเรียนให้ทราบในโอกาสต่อไปครับ
ครับและนั่นเป็นการทำงาน อย่างแข็งขันนะครับอย่างหนักหน่วงของทางเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและก็ทหารนะครับในการที่จะ ในส่วนของมาตรการอื่นๆนั้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารพลเรือนอาสาสมัครนะครับยังคง เฝ้าระวังในให้ความสำคัญกับในหลายๆพื้นที่ด้วยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีการเฝ้าระวังในจุดผ่านเข้าออกพื้นที่ชายแดนนะครับทั่วประเทศนะครับโดย ท่าน ผู้บัญชาการทหารบกนะครับได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน พื้นที่บริเวณ ชายแดนนั้นเนี่ยได้มีความเข้มข้นในการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับนอกเหนือจากที่มีการปรับมาตรการรักษาความปลอดภัยในจุดท่องเที่ยวหรือในพื้นที่ชุมชนต่างๆที่เป็นพื้นที่ที่มี ผู้คนหรือนักท่องเที่ยวอยู่จำนวนมากครับ ครับ หลังจากนี้ไปก็ ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความร่วมมือในการที่แจ้งเบาะแสที่เป็นประโยชน์ผ่านหมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งห้านะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยดีเช่นเคยขอบคุณและสวัสดีครับ